สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาพบกับน้องปุ้ยเต้นรถเอ็นออโต้คาร์จ้า จะมาขอแนะนำรถเขาใหม่จ้า เป็นตัว Isuzu All New ปี สองพันสิบห้า จ้า เกียร์ธรรมดาตัวแคบนะคะ สีขาวค่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทจ้า ลูกค้าเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยจ้าคันนี้นะ นะคะผ่อนหกปี เจ็ดสิบสอง งวด งวดละประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทจ้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาเด้อค่ะ แม็กไม้เด้อค่ะ แม็กไม้ยางไม้นะคะ แม็กไม้ยางไม้ซีเซนเลยเด้อจ้า ภายในเบาะแต่งสีแดงค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ สวยค่ะคันนี้สวย กระบะข้างก็เปิดได้เด้อจ้า เป็น open cab เด้อจ้านี่จ้าเปิดได้นะคะ open cab เปิดได้จ้า โอ้ยสวยจ้าพี่น้องคันนี้งามอีหลีบ่อยากบอกว่างาม ผู้ใดสนใจฝากมาจับจองเด้อจ้ารถแต่งรถโดนมามาเทียค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เขาตัดรถเตี้ยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ สวยค่ะ รอบคันสวยมาก สีเต็มนะจ้าสีเต็มนะคะ เนี่ยค่ะ พวงมาลัยแต่งสามก้านจ้า ไมล์แล่นไปอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลจ้า พวงมาลัยเพิ่นพับได้พร้อมเด้เท่ยังค่ะพี่น้องเด้อ พวงมาลัยพับได้ยังเท่เลยจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งของเครื่องเครื่องดีพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งพาว่า เสียงทอพี่น้อง โห เป็นไดเป็นไดเสียงทอสุดยอด เสียงทอสุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดชอบคันนี้ต้องฟ้าวมาจับจองเลยค่ะพี่น้องนะ เอ่อเต็นท์อยู่แถวกาญจนาค่ะ อยู่เอ่อก่อนถึงสมาคมปักใต้ห้าร้อยเมตรเด้อ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อน้องปุ้ยมาเลยจ้า เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ แปด สี่ สอง สอง จ้า เปิดทำการเสมอค่ะเก้าโมงจนหอดหกโมงแลงจ้ะพี่เบิ้งของเครื่องค่ะพี่น้อง เครื่องเดิมๆนะจ๊ะพี่น้อง เครื่องเดิมๆนะคะ รถสวยสภาพดี เครื่องดี เครื่องแน่นนะคะ พี่น้องนะ โอ้ยสวยแฮงพี่น้องคันนี้สวยอีหลี บอกตรงๆว่าต้องรีบโทรมาจับจองฝากมาเบิ่งเลยนะจ้า เปิดทุกมือจ้า ผู้ใดสนใจคลิปนี้ชอบคลิปนี้น้องปุ้ยฝากฝาก กดไลค์ซับตะไคร้ให้น้องปุ้ยในเด้อจ้า เดี๋ยวไงน้องปุ้ยรถบ้านลอยเกินกะสีมาลงรีวิวรถให้เบิ่งใหม่อีกเรื่อยๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งสวัสดีค่ะ